อย่าให้มันออกจากบ้านหลังนี้ บ้านกายบ้านใจนั่นน่ะ ร่างกายมันเป็นเสาหลักของจิตอะ จิตจะต้องรู้จักกำหนดให้อยู่กับร่างกายร่างกายมันเป็นเสาหลัก มันเป็นที่เจริญสติสัมปชัญญะ ให้แก่งกล้าแก่กล้าขึ้นมานั่นน่ะ ทิ้งเสาหลักไม่ได้ อย่าทิ้งการกำหนดสติสัมปชัญญะให้อยู่กับกาย ยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ต้องยินดีเลยทีเดียว จะบอกให้นะ นี่ได้ระลึกถึงอย่างนั้นนะ ระลึกเห็น ภาพเลยเห็นความจริงนั้นเลย หายสงสัยที่จะบอกกล่าวจริงๆ พุทธานุภาพ พระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมคำสอนนั่นน่ะเป็นของจริง สืบทอดมาจนบัดนี้ มาสู่จิตใจเราเนี่ย จะดู ทำความพอใจเบิกบานยินดีให้ได้ ว่าเราได้รับธรรมะนั่นน่ะ เราได้รับธรรมะนั่นมันก็ได้รับพรอันประเสริฐ เราเลยจะงมงายเลยท่านไม่ได้ สอนให้งมงายเลย เราก็เสียสละ การเดินโยกมนั่งสมาธิเสียสละ ในการปฏิบัติเจริญสติสัมปชัญญะให้มันรุ่งเรืองเจริญขึ้นมา เพื่อจะได้เป็นบาทฐานของปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรม พิจารณาร่างกายและความคิดเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนได้ ถ้ายังไม่เข้าใจการพิจารณาก็ให้อยู่กับสติสัมปชัญญะเป็นหลักเจริญสติสัมปชัญญะเป็นหลัก สติสัมปชัญญะมันไม่ใช่สภาวะของความคิดนึกนะ แล้วมันจะไม่หลงอะไรแล้วเวลามันจะใช้สติระลึกถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ระลึกอะไรมันก็จะ ระลึกเห็นพระคุณตามความเป็นจริงไปหมด มันมีสติระลึกอะไรนิมิตอะไรมันก็ไม่หลง เพราะความรู้ตัวมันก็มีสัมปชัญญะมันก็มี เนี่ยความดีสูงสุดมันอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะ ท่านสอนให้เราหนักแน่นตรงนี้แหละ หนักแน่นตรงนี้ ท่านสอนให้เราหนักแน่นตรงนี้ ตรงนี้เป็นหลัก เป็นหัวใจหลัก ต้องซาบซึ้งให้ได้ เนี่ย คนไม่ไปสักการะสังเว ก็ต้องทำอย่างนี้ให้ได้อยู่ในประเทศ คนจะไปก็ต้องทำอย่างนี้ให้ได้การไปกราบมันถึงจะมีความหมาย ไปกราบไปไหว้ไปสักการะในที่นั้นมันถึงจะมีความหมาย เมื่อ โอกาสสะดวก ถ้าโอกาสไม่สะดวกก็ปฏิบัติตามอย่างนี้ เนี่ยแหละประเสริฐ ไม่มีโอกาสไม่สะดวกหรือว่าเคยไปมาแล้ว ขี้เกียจไปก็ปฏิบัติธรรม ตรงนี้เป็นหลักนี่คือ เพราะเรามีคำสอนของท่านอยู่ในใจ เรามีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอยู่ในใจ นั่นแหละ แล้วแต่เหตุการณ์ประจวบเหมาะที่มันจะ อะไรต่างๆก็ สักการะ แต่การปฏิบัติตามอย่างเนี้ยคือหัวใจหลัก มันคือหัวใจหลัก เห็นไหม นี่คือหัวใจหลัก ต้องเข้าใจ นี่แหละ คือการเข้าใจแหละ มีสัมมาทิฏฐิเท่านั้น ระลึกถึงความดีต่างๆทั้งข้างในข้างนอก เราก็มั่นคง ในการปฏิบัติความดี อยู่กับหัวใจหลักตรงนี้ คือสติสัมปชัญญะ คือการปฏิบัติตามเนี่ย โอกาสเอื้ออำนวยเท่านั้นจึงเป็นสักการะไม่มีโอกาสเอื้ออำนวยก็ไม่เป็นอะไร เท่านั้นเองถ้าเคยไปมาแล้วก็ ไม่ไปก็คือไม่ไป ก็ปฏิบัติตามคำสอน เท่านั้นนะ นี่คือหัวใจ หัวใจของพระพุทธพระธรรม หัวใจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ที่สติสัมปชัญญะของเรานั่นแหละ เจริญขึ้น ให้มากขึ้น จะได้พิจารณาปล่อยวางเปลือกของชีวิตคือ จะได้ รู้จักพิจารณาปล่อยวางกายเมื่อสติสัมปชัญญะเราเข้าใจมันจะพิจารณากายก็ดีพิจารณาความคิด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันก็จะปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดได้ มันจะเข้าสู่สภาวะการปล่อยวางความเป็นอิสระของใจอยู่ภายในนั่นแหละ นี่แหละประโยชน์ที่แท้จริง ที่จะเกิดมีในใจของเราตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องรู้จักตรงนี้ มันจะมีความสุขในชีวิตนั่นนะ รู้เท่าทันว่าสิ่งภายนอกพบปะกันมันก็เรื่องภายนอก แต่เรื่องภายในหัวใจหลักเราต้องมีตลอด คือการทำตามคำสอนนั่นแหละเจริญสติสัมปชัญญะสติในกายเวทนาจิตธรรมพิจารณานั่นแหละ นั่นแหละคือหัวใจหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือหัวใจหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหัวใจหลักของพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ท่านทำเช่นนั้นแหละท่านถึงเป็นผู้ประเสริฐจำไว้เลย จึงได้ทรงพลัง พลานุภาพพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนั่นแหละ พระพุทธเจ้าพระธรรมของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์ พระธรรมคำสอนของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์ คำสอนของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์ไง เพราะท่านทรงพลานุภาพ ท่านเจริญสติสัมปชัญญะ ในกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณาวิปัสสนาจริงๆเพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริง พระพุทธเจ้าพระหลานเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์นะ จึงศักดิ์สิทธิ์อยู่มาได้ 2,000 กว่าปีล่วงมาแล้วจนบัดนี้เราก็มาได้ยินได้ฟัง ซึ่งชาวพุทธทั้งหลายมากมายก่ายกองก็นับถือปฏิบัติตามมาเท่าไหร่ล่ะ นับไม่ถ้วน ซึ่งชาวพุทธทั้งหลายทั้งพระเณรทั้งญาติโยมปฏิบัติตามคำสอนมาเนี่ยด้วยความเชื่อความเลื่อมใสความนับถือความศรัทธานั่นน่ะมีมากี่ยุคกี่รุ่นกี่สมัยแล้วมันนับไม่ถ้วน พระธรรมคำสอนของท่านจึงศักดิ์สิทธิ์อยู่มาได้จนบัดนี้เห็นไหม ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติตามคำสอน นั้นรู้ซึ้งซาบซึ้งก็พยายามถ่ายทอดต่อกันมาเนี่ย จึงมีการแสดงธรรม มีการเทศนาธรรมให้ฟังไง มีการฟังธรรมปฏิบัติธรรมกันไง เข้าไปสู่หัวใจหลัก คือสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเป็นหลัก นั่นน่ะหัวใจหลัก สติสัมปชัญญะเป็นหลักเลย พิจารณากายเวทนาจิตธรรม สลับ กัน สติสัมปชัญญะก็ พิจารณากายเวทนาจิตธรรม เมื่อพิจารณาไปพอสมควรชัดหรือไม่ชัดก็ตั้งใจพิจารณาเสร็จแล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางแล้วก็อยู่กับสติ ก็ต้องไปอยู่กับสติสัมปชัญญะเป็นหลัก นั่นน่ะหัวใจหลัก ทิ้งหัวใจหลักไม่ได้ ติดตามปัจจุบันเสมอนั่นน่ะ ติดตามไล่ล่าปัจจุบันกายยืนเดินนั่งนอนลมหายใจเข้าออก ความคิดนึกปรุงแต่งคิดไปในอดีตในอนาคตมันก็เกิดจากปัจจุบัน เข้าถึงปัจจุบันเข้าถึงการพิจารณากายพิจารณาจิตพิจารณาสลายความคิดนึก เข้าถึงสภาวะสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน นั่นคือหัวใจหลัก ติดตามดูรู้กายยืนเดินนั่งนอนความคิดนั่นหัวใจหลัก พิจารณาระลึก ในกายเวทนาจิตธรรม คือหัวใจหลัก พิจารณากายเวทนาจิตธรรม ความเพียรชอบ ความดำริชอบความเพียรชอบคือหัวใจหลัก อดทน ชอบอดทน ชอบอดทนต่อความทุกข์กายและความทุกข์ใจ มีความเพียรมีความอดทนอดทนอดกลั้น ทนทุกข์ทนยากทั้งกายทั้งใจได้ อดทนชอบชอบอดทน มีความเห็นชอบนั่นน่ะหัวใจหลัก ระลึกชอบตั้งมั่นชอบพิจารณากายเวทนาจิตธรรมชอบ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน น่ะชอบธรรมไปหมด มันมีความชอบธรรมอ่ะมันก็มีแต่เจริญ มันมีแต่เจริญเนี่ยเจริญให้มากทำให้มากนั่นแหละหัวใจหลักทั้งนั้นน่ะ หัวใจหลักของพระธรรม นั่นแหละพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละคือหัวใจหลักของพระพุทธเจ้าละ ก็พระธรรมคำสอนของท่านน่ะที่ศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ ศักดิ์สิทธิ์มา 2,000 กว่าปีล่วงมาแล้วจนถึงบัดเนี้ย ก็ท่านทำแบบนั้นแหละ ทำแบบที่เรากำลังเจริญอยู่เนี่ย แต่ท่านเป็นพระศาสดาไง ท่านจึงเป็นคนบัญญัติคำสั่งสอนพระสาวกเนี่ย ไม่ก็เป็นสาวกอยู่วันยังค่ำไม่ได้เป็นคน มาวางธรรมวางวินัยไม่ได้มาเป็นคนบัญญัติคำสั่งสอนไว้นะ พอพระพุทธเจ้ามีแต่พระพุทธเจ้าบารมีพระพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ วาง เทศนาสอนวางหลักคำสอนไว้ วางธรรมวางวินัยไว้ คิดดูดิ เมื่อเรากำลังทำตามนั่นน่ะคือหัวใจหลักของท่านน่ะรู้เปล่าหัวใจหลักของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตรงนั้น ทั้งเข้าไปสู่หัวใจหลัก คือการกระทำเช่นนั้นสติสัมปชัญญะความเพียรระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละหัวใจหลักของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตรงนั้น ท่านยืนเดินนั่งนอน คำสอนของท่านน่ะจึงใช้ประโยชน์ได้ จึงใช้ประโยชน์ได้มาจนถึงทุกวันเนี่ยพระธรรมคำสอนของท่านน่ะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเนี่ยอยู่มาได้ 2,000 กว่าปีเนี่ยแล้วจะอยู่ต่อไป 5,000 ปี พอท่านปฏิบัติจริงรู้จริงเห็นจริงอ่ะ เจ้าของศาสนาอ่ะ จึงวางคำสอนไว้จึงวางหลักการไว้ จึงบัญญัติธรรมวินัยไว้ คำสอนจึงศักดิ์สิทธิ์อยู่มาได้จนบัดนี้ เราจึงมาได้ยินได้ฟัง แล้วเรากำลัง กำหนดฝึกหัด เรากำลังฝึกฝนฝึกหัดปฏิบัติตามอยู่ ปฏิบัติสติสมาธิปัญญาภายในระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของเราอยู่ เรากำลังทำตามท่านอยู่ เช่นเดียว กับที่ท่านทำนั่นแหละ ก่อนที่ท่านจะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทำแบบเนี้ย ทำแบบที่เรากำลังกำหนดอยู่ในเวลาเนี้ย ฝึกแล้วฝึกอีกเจริญแล้วเจริญอีกนั่นน่ะ จนเข้าถึงสติ สติสัมปชัญญะ สมาธิอันทรงพลังอ่ะปัญญาธรรมดาจนกลายเป็นปัญญาอันทรงพลังอ่ะ นั่นน่ะ จึงทำลายกองทัพพญามารได้ไง ให้ระลึกถึงเลย แล้วเราปฏิบัติตามเนี่ย พระพุทธเจ้ายังอยู่ในใจเรานะ ยังอยู่ในใจเรา พระธรรม ก็อยู่ในใจพระสงฆ์ก็อยู่ในใจนั่นแหละ เกิดจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำตามนั้น เราไม่ได้ทำตามคำสอนของพญามารเราทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นแหละ มันจะดี อย่าไปเชื่อความคิดที่มันไม่ได้เรื่อง มันไม่เอาฐานนะความคิดที่ไม่ได้เรื่องไม่เอาฐาน นั่นแหละ เชื่อความคิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคำสอนของท่านนั่นแหละเป็นความคิดของท่านนะ คำว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า บัณฑิต แม้ประสบทุกข์ ก็ไม่ทิ้งธรรม ประสบกับความทุกข์กายความทุกข์ใจ แล้วไม่ทิ้งธรรมหมายถึงอะไร บัณฑิต แม้ประสบทุกข์ ก็ไม่ทิ้งธรรม ไม่ทิ้งสติ ไม่ทิ้งความรู้ตัวตัวพร้อม ไม่ทิ้งความอดทน ไม่ทิ้งความเพียรพยายาม กำหนดสติปัญญา ไม่ทิ้งการพิจารณา กำหนดรู้ความทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์กายทุกข์ใจกำหนดรู้ความทุกข์กายความทุกข์ใจกำหนดรู้เหตุให้เกิดทุกข์กายทุกข์ใจเพราะมีกายมันจึงมีความทุกข์กาย เพราะมีร่างกาย เพราะมีร่างกาย จึงมีความทุกข์กาย เพราะมีร่างกาย จึงมีความแก่ ความเจ็บ ความตาย เพราะมีร่างกาย จึงมีความแก่ความเจ็บความตาย จึงมีความทุกข์กาย กำหนดรู้ความทุกข์ทางกาย ระลึกได้ถึงความทุกข์นานาชนิดระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายนั้นนั่นแหละ มันดีมากเลยมันจะเกิดปัญญา ระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายแล้วก็กำหนดความไม่เที่ยงได้ของความแก่ความเจ็บความตายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ความทุกข์ทางใจ ระลึก ความทุกข์ทางใจก็ไม่ใช่ความทุกข์ทางกายเป็นความทุกข์ทางใจใจไม่ใช่กายกายไม่ใช่ใจ จึงเรียกว่าความทุกข์ทางใจความทุกข์ทางใจ ก็เป็นความทุกข์ทางใจ ใจไม่ใช่กาย ใจไม่ใช่กาย กายไม่ใช่ใจความทุกข์ทางใจ ก็ไม่ใช่กาย ความทุกข์ทางใจ ก็ไม่ใช่กาย คำพูดมันก็แตกต่างกันไปแล้ว ความทุกข์ทางใจ ก็ไม่ใช่ความทุกข์ทางกาย ความทุกข์ทางกายก็ไม่ใช่ความทุกข์ทางใจความทุกข์ทางกาย เป็น ความทุกข์ทางกายเท่านั้น ความทุกข์ทางใจเป็นความทุกข์ทางใจ ใจก็ไม่ใช่กายใจก็ไม่ใช่ทุกข์ทางกาย ใจเป็นใจความทุกข์ทางใจเกิด ขึ้นที่ใจดับที่ใจนั่น บัณฑิตแม้ประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม ไม่ทิ้งสติสมาธิปัญญาขันติความเพียรความอดทนสติทำความรู้ชัดพิจารณามันก็สลาย โดยเฉพาะความทุกข์ทางใจ บัณฑิตแม้ประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรม สติสมาธิปัญญาความรู้ตัวทั่วพร้อมขันติความเพียรความอดทนนั่นแหละคือหัวใจ หัวใจหลัก นั่นแหละคือหัวใจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พยายาม เพราะฉะนั้น ความรู้สึกตัวเนี่ยแหละ ใครจะไปสักการะในที่ทั้งสี่นั้นเตรียมตรงนี้ จะไปหรือไม่ไปก็ต้องมีสติสัมปชัญญะต้องให้เข้าใจสภาวะตรงนี้ ไปก็ตามกลับมาแล้วก็ตามสติสัมปชัญญะนี้ต้องมีตลอดกาลเวลา ต้องทรงสติสัมปชัญญะไว้ให้ได้เจริญให้มากทำให้มากจนทรงไว้ จนมันทรงอยู่กับกายอยู่กับใจของเรา เราไปกราบนั้นเพื่อระลึกถึง ไปสักการะตามโอกาสเท่านั้น ไประลึกถึงว่าท่านเคยอยู่ตรงนั้นท่านเคยประกาศธรรมแสดงธรรมที่นั่น จุดกำเนิดศาสนาอยู่ที่นั่น เราไปเพื่อสักการะ น้อมระลึกถึง มีตัวตนกายและใจไปจริงๆแต่ก็ต้องไปด้วยสติสัมปชัญญะ ไปด้วย ภาวะทรงสติสัมปชัญญะ ตลอดกาลระหว่างไปนู้นก่อนไปก็ตาม เมื่อไปกลับมาแล้วก็ตามก็ต้องทรงสติ ทรงความรู้ตัวทรงสติสัมปชัญญะไว้เป็นหลัก ศึกษากายเวทนาจิตธรรมพิจารณากายเจริญวิปัสสนาญาณต่อไป มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งมันอยู่ในใจอ่ะ แต่ต้องเจริญขึ้นเจริญขึ้นสติแก่กล้าแก่กล้าขึ้นน่ะมันก็ปล่อยวางดีขึ้นปล่อยวางความคิดดีขึ้นปล่อยวางความคิดดีขึ้นปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดดีขึ้นโดยเฉพาะความคิดนั่นน่ะ การพิจารณาร่างกายอะไรต่างๆก็ตามเพื่อสลายความคิดทั้งหมดเพื่อมีกำลังไปละไปสลายความคิดทั้งหมดนั่นแหละ ก็ต้องรู้จัก การพิจารณาร่างกายเนี่ย จุดมุ่งหมายเพื่อให้สติปัญญามันแก่กล้า ทรงสติทรงสัมปชัญญะไว้เป็นหลัก เรามีหัวใจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอยู่ในใจเราแล้วเราไปสักการะมันนี่จะเป็นมงคล มันนี่จะมีอานิสงส์คุ้มค่า คนที่ไม่รู้จักทำอย่างเงี้ย ขนาดว่าเขาไม่รู้จักทำอย่างเงี้ยเวลาเขาไปสักการะเขายังเกิดปีติเกิดอะไรมากมายเลยคนไม่เคยศรัทธาก็ศรัทธา เพราะมีพลังพลานุภาพขนาดนั้น คนไม่เคยมีศรัทธาไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมไปเห็น ก็สัตว์ เรียกว่า ทุกอย่างมันเกิด ศรัทธากลับมาก็ปฏิบัติธรรมดี แต่คนที่รู้จักทรงสภาวะสติสัมปชัญญะปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ยมันต้องดีกว่าเขา มันต้องดียิ่งกว่านั้นอีกมันต้องได้กำไรยิ่งกว่านั้นไปแล้วกลับมามันคุ้มค่า ไปอย่างคุ้มค่าไปแล้วได้อะไรจริงๆได้เต็มที่จากที่เคยได้แบบนั้นน่ะมันจะได้เต็มที่มากกว่านั้น ถ้ารู้จักทรงสติทรงสัมปชัญญะไว้ ทรงการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของตนไว้นี่ ทรงสติสัมปชัญญะไว้เป็นพื้นฐานเลยส่วนการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้าเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจบางคนเข้าใจก็ดี เข้าใจเวลาพิจารณาปล่อยวางแล้วก็ต้องมาทรงสติสัมปชัญญะ รู้อยู่กายกับใจเป็นหลักทั้งวันรู้เท่าทันความคิด ใครยังไม่เข้าใจพิจารณาอย่างน้อยก็ต้องทรงสติทรงสัมปชัญญะไว้เป็นหลัก เจริญสติสัมปชัญญะสองตัวนี้ไว้เป็นหลัก วิชาญาณปัญญามันจะรู้แจ้งในขันธ์ห้ามันจะค่อยๆเกิดขึ้น มันจะค่อยๆเข้าใจพิจารณา เกิดญาณปัญญาเอง นั่นน่ะรู้จักทรงสภาวะเช่นนี้ไว้ แล้วมันจะคุ้มค่าเวลาไปกราบนั่นน่ะ ไปสักการะ เพราะนี่คือหัวใจหลัก ท่านให้ยึดธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งสิ่งอื่นใดยึดถือเอาเป็นเกาะเป็นที่พึ่งไม่ได้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอจะมาหวังอะไรกับเราอีก สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทได้ถึงพร้อมเถิด คำนี้ก็ใช้ได้กับเราเหมือนกัน ธรรมและวินัยนั่นแหละเป็นศาสดาของเธอก็นี่อะไรศาสดาแล้วคำสอนเนี่ยเป็นศาสดาเข้าใจไหมเรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของท่านอยู่นั่นน่ะ พาท่านถ่ายทอดธรรมให้ฟังน่ะ ท่านทดสอบท่านปฏิบัติตามเข้าใจลึกซึ้งมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณท่านก็ต้องถ่ายทอดไปท่านก็เป็นครูผู้สอนนั่นน่ะ ก็สอนธรรมนั่นน่ะ สอนธรรมนั่นแหละ ธรรมเนี่ย เหนือฟ้าดิน จากธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมมาปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นให้เป็นสมบัติส่วนบุคคลในใจของเรา สติเป็นสมบัติเจริญขึ้นแก่กล้าขึ้นปัญญาพิจารณาปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดดีขึ้นใครเป็นคนพิจารณาปล่อยวางล่ะ ก็ใจก็นั่นน่ะ ธรรมะสมบัติมันจะเกิดในใจของเราน่ะเป็นสมบัติส่วนบุคคล ของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์น่ะ เป็นแบบแผนเป็นแผนที่ เป็นกุยหมายป้ายทาง ให้เราเดินไปให้เราน้อมมาน้อมเข้ามา ไปสังเวชนียสถานบางทีก็ต้องน้อมเข้ามา เกิดความปีติเบิกบานใจก็ต้องน้อมเข้ามาระลึกพิจารณากายเวทนาจิตธรรม หรือรับรู้เพื่อความสงบรู้จักทบทวนธรรมะตรงนี้นั่นแหละคือธรรมเป็นก่อเป็นที่พึ่ง อย่างแท้จริง ให้มันเกิดธรรมะส่วนบุคคลขึ้นมาเนี่ย แล้วเวลาเราไปสักการะมันจะซาบซึ้ง มันจะคุ้มค่าในชีวิตของเรา นี่ ใครจะบอกล่ะ บอกให้เรารู้ได้สมบูรณ์น่ะ นี่บอกให้ฟังแล้วเนี่ย ว่าควรทำยังไงแล้วมันไปมันจะคุ้มค่า ไปแล้วมันจะได้กำไรกลับมา ที่เคยไปแต่ละครั้งแล้วมันได้กำไรแล้วล่ะให้มันได้กำไรกว่านั้นอีก ถ้ามีสภาวะนี้ไปมันจะได้กำไรมากกว่านั้นอีก จะบอกให้นั่นน่ะ มันจะรับรู้ด้วยสติสัมปชัญญะตอนขณะไปในสถานที่นั้นสติสัมปชัญญะเราก็ไม่ขาดเราก็ทรงสติสัมปชัญญะไว้ มันจะสัมผัสกับสภาวะพลังที่นั่นได้ และปัญญานั้นมันจะรู้ซึ้งว่า หลักฐานมันมีอยู่ ปัญญาเราจะสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวฐานสำคัญเลยทีเดียว ในการไปในสถานที่นั้นปัญญามันจะวิเคราะห์เหตุปัจจัยเหตุการณ์ในสถานที่นั้น มันจะระลึกได้ที่มีพระท่าน นำท่านบอกว่าสถานที่นี้คืออะไรคืออะไร มันจะเนี่ยมีความมีปัญญาสติสัมปชัญญะเนี่ย ขณะฟัง ท่านพูดเนี่ยมันก็ต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นหลักอยู่ในสถานที่นั้นก็ต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นหลักเลยห้ามขาดเด็ดขาด ไปก็ไม่ขาดทุกที่สติสัมปชัญญะไม่ขาดเลยจนกระทั่งกลับมานี่ จนกระทั่งกลับมาบ้านเราสติสัมปชัญญะก็ไม่ขาด ทรงอยู่ตลอดกาลนั่นแหละ แล้วปัญญามันจะพิจารณาปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดดีขึ้น นี่ เนี่ยเรามีศาสดาตลอด เรามีศาสดาอยู่ในใจตลอดเรามีพระศาสดาอยู่ในใจตลอด มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจตลอดเนี่ย เรามีหัวใจของพระพุทธเจ้ามีหัวใจของพระธรรมมีหัวใจของพระสงฆ์อยู่ในใจของเราตลอดเลย เพราะเราทำตามไง ทำตามคำสอนเนี่ยอย่างเช่นวันเนี้ยที่จะเน้นนักหนาเรื่องสติสัมปชัญญะเนี่ยสองตัวเนี้ย ถ้าเรายังไม่เข้าใจพิจารณากายเวทนาจิตธรรมยังไม่เข้าใจพิจารณาขันธ์ห้าก็ไม่เป็นอะไร ให้ทรงสภาวะสติสัมปชัญญะเป็นหลักทั้งวันเจริญให้มากทำให้มากสติสัมปชัญญะเนี่ย มันเป็นตัวฐาน ของปัญญา แต่ปัญญามีลักษณะคือการพิจารณาขันธ์ห้าพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เราไม่ได้พิจารณาเราก็อยู่กับสติสัมปชัญญะเป็นหลัก เจริญให้มากทำให้มากทรงสภาวะ ทรงสภาวะสติสัมปชัญญะไว้เป็นหลักให้ได้ ใครพิจารณาขันธ์ห้าก็พิจารณาพิจารณากายพิจารณาความคิดไม่ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนให้เห็นทุกข์ให้เห็นโทษพิจารณาเสร็จแล้วก็ปล่อยวางหัดปล่อยหัดวาง เสร็จแล้วก็จะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็อยู่กับสติสัมปชัญญะเป็นหลักทั้งวัน เจริญให้มากทำให้มากสติสัมปชัญญะ อยู่กับสติสัมปชัญญะเป็นหลักนั่นน่ะหัวใจของพระพุทธเจ้า นั่นคือหัวใจของพระพุทธเจ้ารู้เนื้อรู้ตัวตลอด รู้ตัวเองตลอดมันจะรู้สติรู้สัมปชัญญะตลอดมันไม่จะหลงลืมสติสัมปชัญญะ นั่นน่ะ มันมีหัวใจของพระพุทธเจ้าหัวใจของพระธรรมหัวใจของพระอริยเจ้าอยู่ในใจนั่นน่ะ เพราะมันปฏิบัติตามอยู่ไง มันเป็นโชคลาภอันประเสริฐ เนี่ยได้อบรมธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมอบรมธรรมกรรมฐานปฏิบัติธรรม ฟังธรรมนั่นน่ะ เนี่ย หัวใจของศาสนาทั้งนั้น หัวใจ น่ะมันเป็นหัวใจหลัก เราทำเนี่ย คนมีบารมีเขาแสวงหาฟังธรรมอ่ะ ไปที่นู่นเราก็ฟังพระวิทยากรเขา แต่เราก็มีการอบรมอย่างดีแล้วอบรมธรรมะปฏิบัติอ่ะ จากพระที่ท่านมีประสบการณ์เนี่ยท่านสอนนั่นน่ะ เรามีการอบรมไว้พร้อมแล้ว ธรรมะปฏิบัติ ไปอันนั้นไปเวลาไป สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนั่นน่ะมันมีพระบรรยายสถานที่ต่างๆเป็นส่วนประกอบ แต่ธรรมะปฏิบัติเนี่ยแหละเรามีธรรมะปฏิบัติไปอบรมอย่างดีไป ตรงนี้สำคัญ นั่งกำหนดมันอย่างเดียวแล้วภาวนา มีโอกาส ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า นั่นน่ะมีความแก่เจ็บตายเป็นที่สุด ไปที่โน่นก็เหมือนกับไปรับพลังนั่นแหละ ไปรับพลัง มันจะกระชุ่มกระชวย เข้มแข็งนะ เพราะการสติของเราเนี่ยสำคัญ สติความรู้ตัวอยู่กับกายนั่นแหละ ถ้าไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยก็ยิ่งไปกันใหญ่ มีการเคลื่อนไหวอย่างเวลานั่งอย่างเดียวทั้งวันก็ไม่ได้ต้องมีการเคลื่อนไหวเดินไปเดินมา ระบบการสร้างตัวของ ความแข็งแรงในร่างกายมันจึงจะเกิด ตามที่หมอเขาวิจัยนะ ก็จริงๆนะ มันไม่เคลื่อนไหวเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปโปลิโอมันจะกินนะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ไม่ต้องไปที่ไหนกันเลย การเคลื่อนไหวจำเป็น เคลื่อนไหวมากน้อยออกกำลังกายแต่ก็ไม่ใช่เราออกกำลังกายจนหักโหมเลย ไม่จำเป็น ออกกำลังใจมากำลังใจอย่างเดียว รับพลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ความเพิ่มความเข้มแข็ง ของใจ ร่างกายก็บอยก็ปี้ก็เบา